ช่วงหน้าแล้วเหรอ
ใช่
โอ้รายการคุณช่วงเยอะ
รายการเรายิ่งใหญ่
เรื่องนี้พี่ว่า
แทแดน
มาแล้ว
คือถ้าจะจะคัดช่วงสั้นขนาดนี้นะไม่ต้องแบ่งเป็นช่วง
อะไร พอเป็นพิธีพอเป็นพิธี
เออ
นิดนึง
เมื่อกี้ว่าจะลุกเปลี่ยนอิริยาบถยังไม่ทันเลยก็ไอ้เข้ามาแล้วช่วงใหม่มาแล้ว
ได้อยู่เราเราลุกได้เราเปลี่ยนอิริยาบถได้หมดเอาน้ำมากินเอาน้ำมาเกินได้เออ
เฮ้ยน้ำมาเกินครับ
เฮ้ย
งานมาเกินก็ได้
เฮ้ยน้ำมาเกินหน่อยดินาย
เอาน้ำมาเกินเอาน้ำมาเกินเราจะได้คุยกันรู้เรื่องไหมวันเนี้ย
อ่ะ รู้รู้ช่วงนี้เราก็คือเรื่องนี้พี่ว่า
ใช่
ก็คือเราจะเอากระทู้จากเว็บบอร์ด Dek-D เนี่ยที่มีน้องๆมาตั้งคำถามขอความช่วยเหลือ
พี่ว่านเคยเข้ามาเว็บบอร์ดเด็ก
ขอขอถามเป็นข้อมูลครับเว็บบอร์ด Dek-D มีอายุกี่ปีแล้วเพราะว่าผมใช้มาตั้งแต่ผมเรียนเลยนะ
ว่า เด็ก webdekd กี่ปีแล้วยี่สิบปี
ยี่สิบ
ยี่สิบปีเหรอ
เว็บบอร์ดก็ต้องมีอายุพอๆกับ
โห
Oh my god.
ผมแบบ ดีใจกับที่นี่จริงนะที่ยืนระยะแล้วแบบว่า
พี่ว่านเออ
เคยเข้ามาไหม
เคย
พี่ว่านเข้ามาทำอะไร
เข้ามาทำอะไร
มาดูเบเบ้แพทโฟ
<laughs> save รูปใครไปบ้างตอนนั้น
ใช่ ไม่ได้ save เพราะว่าไอ้ฮาร์ดไดรฟ์บ้านผมมันเล็ก
อ๋อ มันเต็มมันเต็ม
ผมใช้เข้ามาดูเอาดีกว่าดูดูดู
มันเต็มดูเอา
อ๋อมาดูเอาในเว็บ Dek-D
เพลินๆ
ดาวโรงเรียนนู้นดาวโรงเรียนนี้
ใช่
เบเบ้
เบเบ้แพทโฟ
<laughs> สองคน
ใช่ ครับผม
พี่ว่านเคยแบบเคยเห็นรูปตัวเองบนบอร์ดไหมเคยมีใครเอารูปแบบเดือนโรงเรียนเรามาแปะ
น้อง เออ หล่อคนหล่อสามเสนแล้วมีชีวิตพี่ว่าน
ไม่ไม่เคยไม่เคยไปถึงไม่เคยมีช่วงชีวิตที่ไปถึงตรงนั้นของโรงเรียนเลย
ไม่เคยเลย
ไม่เคยเลยครับ
เคยเอารูปตัวเองมาโพสหรือเปล่า
ไม่เคยมีคนเอารูปตัวเองมาโพสต์เหรอ
ไม่ไม่แต่ก่อนมันจะมีบอร์ด เอ เอฟ อะไรอย่างงี้ไง
อ๋อเออใช่
ต้องมีต้องม
มันีมีบอร์ดเอฟ
เหรอ
ก็อาจจะมีก็ได้
เออ
ไม่รู้เรื่องเลย
เฮ้ยเราทำในเด็กเขาเคยเข้ามาดูเออ
เออ มาดูรูปพี่ว่าน
ลูกคนอื่น
นี่แล้วเมื่อกี้มีมีทีมงานของ Dek-D คนหนึ่งเนี่ยเอาซีดีอัลบั้มแรกมาให้เซ็น
จริง
เออ
อยู่ในสภาพดีกว่าของผมอีกอะ
ไปขอซื้อต่อจากเขาสิ
ดีเลยนี่คือเป็นของแบบดีเลยขอบคุณเขามากนะเขาเขาชื่อเขาชื่อยายปอย
พี่บอ
อ๋อ
Yeah.
ย
ยายบอย
ใช่ไหม
เออ
อ๋อ
ไม่น้องสาวของบอสเด็กดีเลย
คือ น้องบอสเอาสวัสดีครับสวัสดีครับเอามาให้เซ็นน่ารักมากเลย
นั่นแหละเว็บบอร์ดของเราก็จะมีเรื่องประมาณอย่างนี้แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีเฉพาะเรื่องแบบดาราหรือว่าคนน่ารักอะไรก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่เป็นเว็บบอร์ดที่ชื่อว่าปัญหาวัยรุ่น
ครับ โอ้โหสบายเลย
อืม
เออซึ่งแบบใครที่มีปัญหาแต่ไม่รู้จะแบบไปปรึกษาใครอะไรเงี้ยก็จะมาเขียนทิ้งเอาไว้ในบอร์ดนี้แล้วก็จะมีเพื่อนๆอ่ะมาช่วยกันตอบอ่ะเริ่มมีการเปลี่ยน
อือฮึ
prop กันเกิดขึ้นแล้วตอนนี้ปิกาจูแล้ว <laughs> วันนี้เราก็เลือกหนึ่งคำถามมาให้พี่ว่านกับน้องแซนดี้อ่ะ
ครับ ได้เลย
ช่วยกันแบบไขปัญหาให้เว็บบอร์ดเด็กดีของเราหน่อย
ได้ค่ะ
เออแซนดี้ปกติเวลาอยู่โรงเรียนเนี่ยเป็นที่ปรึกษาของเพื่อนๆบ้างไหม
จริงเหรอแซนดี้
เป็นค่ะถึงแม้ว่าหนูจะแบบไม่มีประสบการณ์แต่ว่าตอนหนูชอบหนูชอบไม่
ฉันชอบอ้าง
ชอบความสะบัด
ไม่คือ
สะบัดผมทำไมก่อน
สะบัดผม
ไม่หนูชอบหนูชอบให้คนปรึกษา
อ๋อเออมา
โอเคอันนี้เหมาะเลยถ้างั้นเหมาะเลยนะ
เรามีคำถามอะไรมาปรึกษาน้องแซนดี้
อ่ะ คำถามวันนี้ก็คือขอเพลง จีบคนที่แอบชอบหน่อยค่ะ
ก็คือมีคนที่แอบชอบ
ใช่ก็คือเจ้าของกระทู้เนี่ยเขาบอกว่า เขาแบบแอบชอบคนคนหนึงอยู่อยากส่งเพลงไปให้แต่เขาแบบไม่ค่อยได้ฟังเพลงเลยไม่รู้จะส่งเพลงอะไรดีขอ
อื ม
อืม
คำแนะนำหน่อย
อยากอยากได้เป็นภาษาไทยหรือว่าภาษาอังกฤษคะ
อ่านี่เป็นไงเป็นไงอ่ยากได้เป็น
นี เออ
อยากได้เป็นภาษา
ภาษายูเครนค่ะ
ภาษารัสเซีย
อยากได้ภาษาพาเซลภาษางู
พี่ว่าน่าจะให้ได้นะถ้าภาษา
พา
อ่ะ
พาเซล
เซล
เอานี่ก่อนเอานี่ก่อนเอาเอา
อ๋อโอเค เออหนูถ้าเป็นหนูหนูก็จะให้เพลง Day One ค่ะของของ
อืม
ลานี่อ่า
ฮาเน่ค่ะ เพราะว่า ความหมายในเพลงมันก็จะเหมือนแบบแค่แบบชื่อเพลงมันก็บอกแล้วค่ะว่าแบบคุณเป็นวันแรกของฉันนะ
นี
ว้า
แล้วคุณ
่
ว
ก็เป็นคนแรกที่ฉันตกหลุมรักคุณด้วย
ว้าว โอ้โห
ที่ฉันชอบมาตลอด
ดูหน้าดูหน้า
เออ
เอ
ไม่แต่จริงๆค่ะมันประมาณนี้
๊ ประมาณนี้นะประมาณนี้นะอ๋ออ๋ออ๋อ
อ่าแต่เพลงเพลงมันเนื้อหาดีเออแล้วถ้าเพลงไทยล่ะเพลงไทย
เนื้อหาดีค่ะ เออ พักก่อน
โอ๊ยพักก่อน
ไหมคะเอาพักก่อนไหมคะ
คือเราคิดถึงเขาไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวนะแอบชอบเขาแล้วจะให้เพลงพักก่อนเขาเหรอ
เออเราใจเขาพักทำไม
อืม เอาเอาเพลงในนี้ดีกว่า
เอาสิเอาสิอ่ะอ่ะอ่ะ
อ่า
เดี๋ยวหนู
มีแต่เพลงอกหักหรือเปล่าเนี่ย
อือฮึ วานเกยตื้น
วันเกตีไม่ได้ค่ะ
คิดแต่ไม่ถึง
ไม่ได้ค่ะมันอกหักค่ะ
เออ
ดาวกระดาษ
ก็ได้ก็ไม่มันแก่ไปค่ะ
คนไม่มีเวลา
ไม่ได้ค่ะอกหักค่ะเศร้า
เศร้าไปหน่อยเศร้าไปหน่อย
เออเออ
ไปหน่อย
สวัสดีความรัก
อุ้ยเหมาะเลยค่ะ
เออ
เหมาะเลยใช่ไหมเพลงเนี้ย
มาค่ะแต่ว่าสวัสดีความรักก็ได้ค่ะแต่ว่า
อืม รักติดไซเรน
ปัด รักติดไซเรนก็ได้ค่ะแต่ว่า
เออ
หนูแนะนำเป็นอันนี้ค่ะปาฏิหาริย์เพราะว่าเราเชื่อว่า
ปาฏิหาริย์เฮ้ยหวานหวาน
เพลงงานแต่งเลย
เพราะว่า
เพลงงานแต่งเพลงนี้เหรอ ไม่มีทาง
เดี๋ยวนะเนื้อหามันเป็นยังไงนะ
ปาฏิหาริย์ไม่มีจริงนี่เหรอ
เอ้า
เจอกันแค่ครั้งเดียวแต่ผูกพันเหมือนกันที่มาคุณจะไปถ้าคุณแต่งงานผมจะไปร้องเพลงนี้ให้
ใช่เหรอคะ ใช่เหรอคะ
อันนี้เป็น
เดี๋ยว
ได้
คำมั่น
พี่วานพูดแล้วนะพี่วานพูดแล้วนะ
ได้ได้ได้ ได้ได้
เป็นคำมั่นสัญญาจากผม
ได้ได้โอเค
ไม่ว่า
เปลี่ยนค่ะเปลี่ยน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 
ที่คุณเดินออกมากับบ่าวเจ้าบ่าวของคุณ
ปาฏิหาริย์ไม่มี
เจอกันแค่ครั้งเดียวต่างพูดนะหรือเราจะเคยได้เจอกันชาติก่อนเรียบร้อย
นี่เข้าใจว่ามันเป็นเพลงโรแมนติกมาตลอด
อ๋อแซนดี้กำลังหมายถึงรักปาฏิหาริย์ของพี่ลุเปล่าใช่ป่ะฉันยังรอคอยปาฏิ
ใช่ค่ะ
อ๋อมันมีเพลงรัก
หาริย์
yes อ่าฮะ
ปาฏิหาริย์
อือฮึ
ก็คือ
แย่อ๋อ
ถ้าจะเป็นถ้าถ้าในนี้นะคะก็คือเป็นสวัสดีความรักกับรัก้ติดไซเรนค่ะเพราะว่า
เออ รักติดไซเรนก็ได เออ
เออรักติดไซ
ใจเย็นๆแล้วฟังหมอสักหน่อยนะครับตัวทีฮะ
เบจริงเลยมันเป็นเนื้อหาแบบงอแอบแอบงอนิดนึงค่ะแต่ว่าก็แอบมี
อ่า
อืม
แบบ เออ บอกว่า ฉันอยากอยู่กับเธออะไรแบบเนี้ย
อ่า
อ๋อ
ค่ะฉันอยาก
อ่าอ่าอ่า
จะติดไซเรนไปหาเธอแน่
ใช้ชีวิตร่วมกับเธออะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อเออเออพี่ชอบไอ้
อะไรอย่างนี้ เออ
ประมาณนี้
เพราะดีรักติดราเมงนี่ก็ดีเพราะว่ามันร้อนๆซุปๆอร่อย
หิวหิวอันนี้หิวอันนี้หิว
วิวอคะวิวอค่ะ
อืมวิบอกวิบอกอ่ะแนะนำตอบตอบเขาแล้วนะผมแนะนำให้ไป Day One แหละดีแหละนะครับ โอเค